ความจริงอันประเสริฐประการแรกคือความจริงแห่งความทุกข์ อริยสัจข้อแรกกล่าวว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของชีวิต ซึ่งไม่ได้หมายความว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์เท่านั้นแต่หมายถึงความท้าทายต่างๆ เช่นความเจ็บป่วย การแก่ชรา การสูญเสีย และความไม่พอใจ ล้วนส่งผลกระทบต่อทุกคน พระพุทธเจ้าทรงสังเกตว่า แม้แต่ประสบการณ์ที่น่ายินดีก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์เพราะประสบการณ์เหล่านั้นย่อมเปลี่ยนแปลง หรือสิ้นสุดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เราเกาะติดอยู่กับสิ่งที่เรารัก และเกลียดสิ่งที่เราไม่ชอบทำให้เกิดวัฏจักรแห่งความปั่นป่วนทางอารมณ์ที่ดำเนินต่อไป สิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือทุกข์มักแปลว่า ความทุกข์แต่ยังหมายถึง ความไม่พอใจ ได้อีกด้วยกล่าวอีกนัยหนึ่งแม้ว่าความต้องการพื้นฐานของเราจะได้รับการตอบสนองแล้วความรู้สึกไม่พอใจก็ยังคงอยู่ทำไมเราจึงไม่มีความสุขอย่างสมบูรณ์เมื่อเราได้รับความสะดวกสบายความสำเร็จ หรือการยอมรับพระพุทธเจ้าทรงสรุปว่าต้องมีสาเหตุที่ลึกซึ้งกว่านั้นเกิดขึ้น บางสิ่งที่อยู่เหนือสถานการณ์ภายนอกเมื่อตระหนักถึงความจริงข้อนี้แล้ว เราจะเริ่มมองเข้าไปข้างในแทนที่จะโทษเหตุการณ์ภายนอกสำหรับความทุกข์ของเรา ในชีวิตประจำวันการไตร่ตรองถึงอริยสัจข้อแรกจะช่วยกระตุ้นให้เรามองเห็นประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คือประสบการณ์เหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเปลี่ยนแปลงได้และมักจะอยู่เหนือการควบคุมของเราการตระหนักรู้เช่นนี้ จะไม่ทำให้เราหดหู่ใจ แต่จะกระตุ้นให้เราแสวงหารูปแบบความสุขที่มั่นคงยิ่งขึ้น ซึ่งไม่สั่นคลอนด้วยความผันผวนของชีวิต